เสียงเหรียญกระทบกันในกระป๋องดังแว่วมาตามสายลม นายแพทย์ธนาเดินผ่านขอทานคนเดิมที่นั่งอยู่ตรงมุมตึกทุกวัน ชายในชุดเก่าขาดกระรุ่งกระริ่ง ใบหน้าเหี่ยวย่น รอยแผลเป็นพาดผ่านตาข้างซ้ายที่ปิดสนิท ธนาโยนเหรียญ10ลงในกระป๋องเหมือนทุกวัน ขอบคุณครับคุณหมอ เสียงขอทานแหบแห้ง วันนี้เป็นวันพิเศษของคุณ นายแพทย์ธนาดำเนินชีวิตตามปกติ โยนเหรียญให้ขอทานข้างทางทุกวันจนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง เมื่อขอทานตาเดียวผู้ลึกลับกล่าวว่า วันนี้เป็นวันพิเศษของเขา คำพูดประหลาดนั้นตามหลอกหลอนธนาตลอดทั้งวัน ยิ่งทวีความน่ากลัวเมื่อเขาต้องผ่าตัดฉุกเฉินให้คนไข้ที่มีความเชื่อมโยงกับอดีตอันมืดมิดของเขา การปรากฏตัวของชายปริศนา เสียงกระซิบที่ไม่ควรได้ยิน และความลับที่ถูกฝังมานาน ทั้งหมดบีบให้ธนาต้องเลือกระหว่างการปกปิดความจริงหรือการเผชิญหน้ากับบาปในอดีต